สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บึงไมตรีจิตนะคะเอานี้นะคะเป็นงานThe Hidden นะคะ ก็งานนิทรรศการเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาจัดถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราลองมานะคะ ก็ภายในงานนะคะ ก็จะมีซุ้มที่เขาแบบว่าให้เราได้ถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ เยอะแยะมากมายเลย ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ ก็จะแต่งตัวแบบว่าน่ารักสวยๆแบบเยอะมาก แต่ละคนคือแบบจัดเต็มมาก เรานี่คือเบาไปเลยอะค่ะ แล้วก็ตามซุ้มเนี่ยเขาจะให้เวลาถ่ายรูปเนาะคนละประมาณ 2 นาทีนะคะ แต่มันจะมีซุ้มไฮไลท์นะคะ ที่มันเป็นซุ้มแดงกับซุ้มม่วง ซุ้มนั้นนะคะ จะต้องรับบัตรคิวนะคะแล้วก็ถึงเวลาเขาจะประกาศเรียกพอถึงคิวเราเราก็ไป แต่ว่าคิดว่าวันนี้เราน่าจะไม่ได้ถ่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากรอคิวนานมาก คือถ้าเรารออะน่าจะอีก 3 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ถ่ายอะ เนาะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะมานะคะ ทุกคนจะต้องมาซื้อ ticket ก่อนนะคะ ตั๋วนี้นะคะ ราคานะคะ ผู้ใหญ่คนละ 150 บาทนะคะ เด็กคนละ 100 บาทนะคะ ก็สามารถเอามาเข้ามาเป็นถ่ายรูปข้างในนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามานะคะ อย่าลืมแต่งตัวชิคๆสวยๆหวานๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆในงานกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้เขาเป็นแบบว่าดอกไม้สีแดงข้างในสวยอยู่นะ แต่ว่ากว่าจะถึงคิวมันอีกนานเลยอะไม่ไหว เราก็คงไม่ได้ถ่าย
เพื่อความปลอดภัยของท่าน
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น
RakDok ขอความร่วมมือผู้เข้าชมนิทรรศการทุกท่าน ล้างมือโดยเจลแอลกอฮอล์ซึ่งหาได้ที่จุดขายตั๋วและร้านค้า
มุม
เว้นระยะห่างทางสังคม
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเต็นท์3 เต็นท์นะคะอยู่กลางน้ำ
และสวมหน้ากากอนามัยขณะที่รอถ่ายภาพด้วยค่ะ
อีกจุดหนึ่ง
RakDok Due to the situation of the COVID-19 outbreak,
แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ
for your safety, please wash your hands with
เผื่อใครแบบ ว่า
alcohol gel and put your mask on
ชุด มาไม่เหมาะอะไรอย่างงี้ มาเปลี่ยนชุดที่นี่ได้นะคะ
while waiting in line. RakDok sincerely thank you for your cooperation.
ตรงนี้ก็จะเป็น
Hope all of you are happy and enjoy.
ที่ ให้นั่งพักผ่อน อ๋อ มีห้องแบบ มีร้านเสื้อผ้า มีห้องแต่งตัวพร้อม อ๋อ นี่ไงป๊าป๊า ห้องน้ำมีไหม อ้าว ชิบหาย ไปไปไป ป๊าเดี๋ยวตามออกไปนะ ขอเดินดูตรงนี้ก่อน อ๋อ ตรงนี้มีร้านกาแฟ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ตรงนี้เป็นเหมือนกระโจมแล้วก็แบบมี ดอกไม้ นี่ แต่แดดแบบสุดยอดไม่สู้จริงๆเดี๋ยวพาไปดูโซนสี เดี๋ยวพาไปดูโซนตรงที่มันเป็นซุ้มดอกไม้สีม่วงกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่แบบว่าต้องจองคิวและบัตรคิวนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคิวก็จะไม่ได้ถ่ายตรงนี้เนาะ วันหนึ่งเห็นว่าเขาจะปล่อยคิวให้แค่240คิว เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะคะ
ประกาศจากประชาสัมพันธ์ เรียนลูกค้าทุกท่านที่กำลังยืนรอคิวบนสะพาน เนื่องจากสะพานไม่สามารถรับน้ำหนักของทุกท่านได้หมด
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นจุด
จึงขอให้ทุกท่านงดการยืนรอคิวบนสะพานค่ะ
ดอกไม้สีม่วงที่แคทบอก
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ตรงนี้สวยอยู่นะ
ประกาศจากจุดสะพานไม้สีแดงบัตรคิวสีฟ้า หมายเลข
เก็บบรรยากาศในงาน อันนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่ง ซุ้มที่ 18 ไปค่ะ
ประกาศจากจุดภูเขาสีม่วงบัตรคิวสีเหลือง หมายเลข 73 ถึง 80 ประกาศจากจุดภูเขาสีม่วงบัตรคิวสีเหลือง หมายเลข 73 ถึง 80 รบกวนมา standby ที่จุดได้เลยค่ะ หากท่านไม่มาที่จุด ทางเราขออนุญาตสละสิทธิ์ของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้างนอกนะคะ ทุกคนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบซุ้มขายอาหารนะคะ เราสามารถแบบไปซื้อของมาทานได้นะ มีแบบซุ้มเยอะมากเลย เมื่อกี้แอบเห็นมีร้านลูกชิป เอ้ย ลูกชุบ น่ากินมาก เดี๋ยวคิดว่าน่าจะกลับแล้วล่ะ คนเยอะทุกซุ้มเลย นี่จะมีคนคอยเขาคอยจับเวลาให้เรานะคะ แต่ว่าบางซุ้มก็ไม่มีคนจับเวลา เราก็ต้องแบบว่าแบ่งคนอื่นเขาถ่ายมั่ง คนละประมาณ2 นาทีนะคะ อันนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวยนะ
ก่อนนั้นไม่เพื่อนได้
ใช่กลับเลยก็ได้เขา ตรงนี้ก็สวย
เฮ้ยแบตจะหมดเลย
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพตรงโซนแดงให้ทุกคนดูนะคะ ก็คืออันนี้เราก็ยังไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ถ่าย ตรงนั้นเราก็ไม่ได้ถ่าย เราคิดว่าเราจะกลับแล้วล่ะ เราเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราขอเก็บภาพตรงโซนแดงกับโซนม่วงตรงนั้นได้ปะขอวนไปตรงนั้นอีกทีเราก็กลับเลยได้ปะ
ผมก็มีคนรอแล้วแฮทไม่ได้แล้ว
เฮ้ย มีคนรอแล้วเหรอ
เออ
อะไรวะ เฮ้ยป๊าป๊าตรงนี้แบบนั่งรอได้ ร้อนปะนั่งปะ ไม่ค่ะขอถ่ายตรงนี้นิดนึง ถ่ายแบบเก็บให้ทุกคนดูนี่ว่าตรงนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเขานะคะ
ใครไม่ใช้คิวก็ไปคืนคิวเขาสิ
ตรงนี้ จะเป็นตัวไฮไลท์ของเขานะคะ ในนี้สวยมาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พาชมรอบๆบรรยากาศในงานข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวแคทก็คงกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปถ่ายดูข้างนอกนะคะ ว่ามันเต็นท์ด้านนอกนี้มีอะไรขายกันบ้างนะคะ มีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณโซนข้างนอกนะคะ ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย ก็ชอบอะไรก็เลื ถึงเลือกทางกันได้เลย